น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย ทานเป็นประจำ ประโยชน์ที่ได้ น้อยคนจะรู้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การดูแลสุขภาพให้ดีห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเราเองนะคะ โดยเฉพาะการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ให้บ่อยขึ้น และอาหารที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่สุดติ่งอยากแนะนำให้กินบ่อยๆเลย ก็คือโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตถือว่าเป็นอาหารนมเพื่อสุขภาพที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย โดยเฉพาะสารอาหารในกลุ่มจุลินทรีย์ที่รู้จักกันดีนั่นก็คือโปรไบโอติก ซึ่งจุลินทรีย์สุขภาพอย่างโปรไบโอติก ไม่ว่าจะเป็นแลคโตบาซิลัส อะซิโดฟิลัส ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นจุลินทรีย์ชนิดเดียวกับที่อาศัยอยู่ในลำไส้เล็ก ที่คอยทำหน้าที่ช่วยย่อยอาหารที่ดี และมีประโยชน์ให้กับร่างกาย ดังนั้นการที่ร่างกายได้รับจุลินทรีย์สุขภาพอย่างโปรไบโอติกให้ได้เป็นประจำ จึงมีส่วนช่วยในเรื่องการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียไม่ดี ส่งผลทำให้ระบบขับถ่ายดี และไม่เกิดการหมกหมมของเสียในร่างกายด้วย เป็นการช่วยลดอัตราความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งตับ และไม่เพียงเท่านี้ โยเกิร์ตยังมีวิตามิน บี เมื่อร่างกายได้รับก็จะทำให้เซลล์ในระบบภูมิต้านทานโรคของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังทำให้การผลิตเม็ดเลือดแดงดีมากขึ้นด้วย จึงมีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่ายๆ และไม่เพียงเท่านี้ โยเกิร์ตยังเป็นอาหารที่มีเอนไซม์เลคเตส ที่จะทำหน้าที่ช่วยย่อยน้ำตาลในนม ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดี การกินโยเกิร์ตจึงทำให้ไม่รู้สึกท้องอืดเหมือนการดื่มนมนั่นเอง ที่สำคัญเอนไซม์ชนิดนี้ยังช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมจากอาหารที่เรากินเข้าไปได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นโยเกิร์ตที่ดีและมีประโยชน์มากที่สุดต่อสุขภาพ ควรมีพรีไบโอติกหรือใยอาหารจากธรรมชาติด้วย เพื่อที่จะได้ช่วยเพิ่มจำนวนความแข็งแรงในจุลินทรีย์ เพื่อที่จุลินทรีย์จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ และช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์ดีๆจากโยเกิร์ตแบบเต็มๆนั่นเอง ดังนั้นวิธีการเลือกกินโยเกิร์ตเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด แนะนำให้เลือกกินโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์สุขภาพอย่างโปรไบโอติก และมีใยอาหารหรือพรีไบโอติกรวมอยู่ด้วยกันจะดีกว่านะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพแบบเต็มๆ เพราะถ้าหากเลือกกินโยเกิร์ตทั่วไป ถึงแม้ว่าจะมีจุลินทรีย์รวมอยู่ด้วยก็ตาม แต่จุลินทรีย์เหล่านี้มักจะถูกกรดในกระเพาะอาหารทำลาย จึงทำให้มีคุณสมบัติที่ด้อยลงนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันโยเกิร์ตก็มีให้ได้เลือกกินกันมากมายหลายแบบ ทั้งโยเกิร์ตแบบธรรมดาและกรีกโยเกิร์ต ซึ่งโยเกิร์ตทั้งสองชนิดนี้ก็จะมีความแตกต่างมากพอสมควร โดยกรีกโยเกิร์ตก็คือโยเกิร์ตธรรมดาที่ถูกดูดเอาโปรตีนและแลคโตสออก จึงทำให้โยเกิร์ตชนิดกรีกโยเกิร์ตมีความเข้มข้นมากกว่า รวมไปถึงมีสารอาหารและโปรไบโอติกที่มากกว่า มีโปรตีนที่มากกว่าถึงเท่าตัว แต่มีน้ำตาลที่น้อยกว่าโยเกิร์ตธรรมดานั่นเองค่ะ และสำหรับการกินโยเกิร์ตเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพนั้น ตามความเป็นจริงแล้วโยเกิร์ตคืออาหารที่สามารถกินได้ตลอดทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ทั้งกินเป็นของว่างก็ได้ เพื่อที่จะได้ช่วยให้รู้สึกอิ่ม ช่วยให้มีพลังงานได้ดีมากกว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่พอๆกัน ที่สำคัญช่วยลดการกินจุบกินจิบระหว่างวันได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้เลือกซื้อโยเกิร์ตที่มีน้ำตาล มีแป้งข้าวโพด หรือผ่านการพาสเจอไรส์นะคะเพราะกระบวนการดังกล่าวจะฆ่าเชื้อโปรไบโอติก จึงส่งผลทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์ดีๆจากโยเกิร์ตน้อยลงนั่นเองค่ะ และเมื่อรู้ถึงการเลือกซื้อโยเกิร์ตและการกินโยเกิร์ตเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพกันไปแล้ว ทีนี้มาดูประโยชน์ดีๆจากการกินโยเกิร์ตกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าหากเลือกกินโยเกิร์ตให้ได้เป็นประจำทุกวัน ก็จะมีส่วนช่วยป้องกันการติดเชื้อต่างๆในร่างกายได้ เพราะจุลินทรีย์สุขภาพอย่างโปรไบโอติก คือจุลินทรีย์ที่สำคัญมากๆ ที่จะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง จึงมีส่วนช่วยปกป้องร่างกายจากไวรัส ปรสิต และมะเร็งร้ายได้ และยังรวมไปถึงมีส่วนช่วยป้องกันแผลในกระเพาะ และช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ และสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าการเลือกกินโยเกิร์ตในตอนเช้าและก่อนเข้านอน มีประโยชน์ต่อสุขภาพต่างกันอย่างไร งั้นสุดติ่งจะไขข้อสงสัยนี้ให้ได้ทราบกันค่ะ เริ่มกันที่ประโยชน์ดีๆของการกินโยเกิร์ตในตอนเช้ากันก่อนเลยค่ะหนึ่ง กินโยเกิร์ตในตอนเช้า ช่วยในเรื่องแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี เพราะโยเกิร์ตเป็นอาหารที่มีวิตามิน และเกลือแร่หลายชนิด แถมยังมีโปรไบโอติกรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ จึงช่วยแก้อาการท้องผูกได้ ช่วยป้องกันอาการลำไส้อักเสบ และช่วยป้องกันอาการท้องเสียได้ เพราะสืบเนื่องจากโปรไบโอติกจะช่วยต่อต้านแบคทีเรียชนิดไม่ดี พร้อมทั้งช่วยเสริมกำลังแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ การกินโยเกิร์ตในตอนเช้าหรือตอนท้องว่าง จึงช่วยให้ร่างกายดูดซึมประโยชน์ที่ดีจากโยเกิร์ตได้แบบเต็มๆนั่นเองค่ะ สอง ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้ เพราะการกินโยเกิร์ตให้ได้บ่อยๆ หรือกินเป็นประจำทุกวัน โปรไบโอติกจะทำหน้าที่ช่วยปรับสมดุลของระบบลำไส้ ช่วยให้แบคทีเรียชนิดดีในลำไส้มีความแข็งแรง เพื่อที่จะได้ต่อสู้กับเชื้อก่อโรคต่างๆได้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้นั่นเอง และยังรวมไปถึงการกินโยเกิร์ตในตอนเช้า ยังมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ง่ายขึ้นอีกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าโยเกิร์ตจะอัดแน่นไปด้วยโปรตีน เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะช่วยให้รู้สึกอิ่ม อีกทั้งโยเกิร์ตยังมีแคลเซียมค่อนข้างสูง ที่จะทำหน้าที่ช่วยในกระบวนการ burn ไขมันในร่างกายไปพร้อมๆกัน การกินโยเกิร์ตจึงมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์ดีๆจากการกินโยเกิร์ตก่อนเข้านอนกันบ้างดีกว่าค่ะหนึ่ง ช่วยให้นอนหลับสบาย โยเกิร์ตจะมีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จะทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกง่วงนอน และยังช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน ที่ช่วยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย จึงทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม พร้อมทั้งยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย เพราะในขณะที่เรากำลังนอนหลับ ร่างกายก็จะมีกระบวนการสร้าง และฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอไป การกินโยเกิร์ตก่อนนอน จึงเป็นการช่วยเสริมโปรตีนให้ร่างกาย เพื่อดึงไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อในระหว่างที่เรากำลังนอนหลับนั่นเองค่ะ สอง ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ การกินโยเกิร์ตก่อนเข้านอน จะช่วยคลายความหิวได้เป็นอย่างดี เพราะโยเกิร์ตจะมีโปรตีน ที่จะช่วยให้อิ่มท้องแบบสบายๆตลอดทั้งคืน อีกทั้งโยเกิร์ตยังเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก อีกทั้งโยเกิร์ตยังมีโปรไบโอติก ซึ่งเป็นแบคทีเรียชนิดดีต่อลำไส้และระบบย่อยอาหาร จึงมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายพร้อมช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ถ้าหากเลือกกินโยเกิร์ตตอนท้องว่างหรือก่อนเข้านอน จุลินทรีย์ชนิดดีและโปรไบโอติกจะเข้าไปจัดระเบียบสิ่งมีชีวิตเล็กๆในกระเพาะอาหารและลำไส้ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็จะช่วยให้ระบบขับถ่ายคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และหลังจากที่ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้ว นั่นก็เปรียบเสมือนกับการดีท็อกซ์ลำไส้ไปในตัว ยิ่งกับคนที่มีพุงและรู้สึกอึดอัดท้อง การเลือกกินโยเกิร์ตก่อนเข้านอนเป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยให้พุงที่เคยป่องและอึดอัดก็จะยุบลง และที่สำคัญกินโยเกิร์ตก่อนนอน ยังส่งผลดีต่อการดูดซึมสารอาหาร ช่วยให้สุขภาพโดยรวมของร่างกายดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ